กูตามมาล้างแค้นแล้วครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปไล่ล่าหาสัตว์ประหลาดที่ท้องทะเลพม่ากันครับโอ้ โห แม่สุดยอดนะ
ปลากินโหดไม่โหดอ่ะน่าจะเหงื่อออกมา
หลังเดาะ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนหัวครัวมันเป็นการเปิดแบบครีเอทีฟอีกแล้วแนวแบบ silhouette จะมีความ art มีความอินดี้ให้ดูทิวทัศน์ที่สวยงามก่อนขึ้นโดรนอ่าไม่ได้เอาโดรนมาวันนี้เราได้เดินทางมาถึงระนองแล้วเราก็จะขึ้นเรือนี่ลำนี้เป็นเรือตกปลาโด่งดังนะครับก่อนหน้านี้เรากะว่าจะไปในแหล่งที่ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วของการตกปลานั่นก็คือดอนลีโอนั่นเองแต่พอดีพอดีเพิ่งจะมีข่าวว่าดอนลีโอตอนนี้ตกปลาไม่ได้แล้วเราก็เลยเปลี่ยนเข้าไปตกแถวพม่าแทนนี่ก็จะเป็นหลาย อี พี ที่ต่อเนื่องกันมามันมันมืดมากใช่ไหมเป็นหลาย อี พี backdrop อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ดูหน้าตาดีๆของพี่ไปก่อนกันแล้วกันก็คือมีหลายคนมากที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจบอกว่ามาลินที่พี่ภูมิอกหักอะสักวันหนึ่งกลับไปเอามันใหม่ไหมวันนี้วันที่อะไหรเดี๋ยวให้ดูก่อนมาลินเราออกไปได้อาทิตย์เดียว
นิดเดียว
กูตามมาล้างแค้นแล้วครับอาจจะเป็น อี พี หน้าๆที่จะได้ล่ามาลินกันตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพม่าเนี่ยมาลินอุดมสมบูรณ์ไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับออสเตรเลียใหญ่ๆมีแต่ว่าไม่มีคนไทยคนไทยไม่กี่คนหรอกที่มีอุปกรณ์ที่เอามันได้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้อุปกรณ์ยักษ์ใหญ่เข้ามานะครับไปยืมมาจากพี่ท็อปเปอร์ขอบคุณมากเดี๋ยวจัดให้จะเป็น อี พี ต่อเนื่อง สามสี่ อี พี ตกปลาเมืองไทยตอนนี้ไม่ค่อยได้เพราะว่าเรื่องของกฎมงกฎหมายแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปไล่ล่าหาสัตว์ประหลาดที่ท้องทะเลพม่ากันครับส่วนที่มาทำไมอะ
สัตว์ประหลาดเลย
อ๋อ คือปลาใหญ่พม่าเนี่ยมีเยอะแต่ว่าอุปกรณ์ที่เอามันได้เนี่ยไม่ค่อยถึงอันนี้นี่อยู่นะพี่นะ
อยู่จนเกิดเลยอะ
จับจับมือเลยนะเดี๋ยวไอ้ป๊อปมึงมึงขึ้นขึ้นไต่ที่จับมือกูที่ออสเตรเลียดิได้ชัวร์ไหมได้ชัวร์ เสร็จ
เฮ้ยแต่ทริปนี้ผมเป็นคนวางแผนไม่พลาดหรอกความขี้โมกูมาละ
อ่าได้ครับพี่พี่ใหญ่ครับทำไมทุกวันนี้พม่ามันเลยกลายเป็นแหล่งที่เรียกว่ายอดนิยมนักตกปลาทั่วโลกต้องมากัน
ก็พม่าเขาเพิ่งเปิดทำทีหลังเพื่อนแล้วก็ไม่ปล่อยทำแบบ เอ่อ
อุตสาหกรรมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็แบบว่าเป็นเรือเล็กๆไม่กี่ลำ
ปล่อยให้ทำโดยจำกัดจำนวนฮะฮะ
ความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้เขาว่ากันว่าไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยจริงป่ะพี่
จริงครับจริงครับ
อ๋อ
พวกเอ่อสัตว์น้ำพวกนี้มีเยอะครับ
ทำไมสัตว์ต้องมองหน้าผมด้วยครับ
ของเขา <laughs> <laughs> คนหล่อคนหล่อมองหน้า
อ๋อ วันนี้การเดินทางเราแพลนเป็นไงครับพี่
ก็วันนี้เดี๋ยวก็จากนี้ไปเราก็เข้าไปที่เกาะสองสแตมป์เสร็จแล้วเราก็ออกไปอ่าข้างนอกคืน
วิ่งวิ่งไกลไหมฮะ
ก็อยู่ประมาณสิบสองชั่วโมงอะฮะดอนในข้างนอกครับจากจากเกาะสองไปอะครับ
โอ้โหสิบสองชั่วโมง เกาะสองเกาะสองนี่เห็นบอกว่ามีเหล้ามีอะไรถูกด้วยใช่ไหมพี่
มีครับมีครับเหล้าพวกนี้ถูกครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่นู่นเอา เหล้าสักสองลัง
ครับ
กะหรี่สักสี่คน
ครับเออ
มีไหมพี่ มีไหม
มีครับ
บะหมี่บะหมี่บะหมี่กึ่ง
มีมี
กะหรี่ปั๊บ
สำเร็จรูป
กะหรี่ใช่ก็อ่ะกะหรี่ปั๊บมันมาเป็นคนเหรอ
คือคนขายไงเอามาให้
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวโหลดเรือก่อนไอ้โหลดของขึ้นเรือก่อนครับพี่
โอเคครับ
พื้นที่บนเรือบนเรือก็น่ารักดีนะครับนี่เป็นโซนกินข้าวกินเหล้าของเรา ตอนกลางวันอาจจะร้อนนิดนึงมีทีวงทีวีมีมีตู้ไอติมด้วยโอ้เจ๋งเว้ย เออน่าจะซื้อไอติมมาโหลดเยอะๆนะพี่ตั้มนะโอ้นี่ถ้าเป็นผ้าใบทั่วไปเนี่ยคือป่านนี้มันกลายเป็นหมูแดดเดียวไปแล้วนะครับผมแต่นี่เขามีการใส่นี่ด้วย
กองแสงกองความร้อน
เป็นเป็นฟอยล์เดี๋ยวเผลอๆเราก็มานั่งดูดกัน
ใช่ก็ร้อน
ไม่เรามาดูดน้ำกันใต้ใต้ร่มนี่ไง
โอเค
ฟอยล์นี่คือกันความร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยที่ตอนแรกเขามองว่าจะไม่สามารถนั่งได้ตอนวันพี่ว่าสบาย ขอบคุณครับ อันนี้คือเก๋งนอนชีวิตนักตกปลามันก็จะประมาณทรงๆเนี่ยนะครับมันต้องแบบว่านอน เอ่ออัดๆกันหน่อยแต่ก็ มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลา กลนเวลาตดเวลาเฮี้ยนี่คือเรียกว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขนี่คือที่มาที่ไปของคำว่าลงเรือลำเดียวกันคือมึงต้องแบบแบ่งปันต้องแชร์ต้องเข้าใจกันอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาโกรธมาทะเลาะกันมันอยู่บนนี้เป็นอาทิตย์มันอยู่กันไม่ได้เพราะการลงเรือเนี่ยนักตกปลาหลายคนมาแล้วแบบไม่ได้มาคนที่สนิทเลยเนี่ยมันทะเลาะกันเยอะนะโหนี่เอาฟอยล์มาติด ทั้งลำเลยเนี่ย
กันร้อนกันร้อน
โอ้โหดูดกันมันเลยนะอย่างเงี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวออกเรือแล้วปะ ใน ส่วนของการออกตกปลาทริปเนี่ยมันก็จะเป็นสองย่านน้ำก็จะเป็นค้ำกึ่งย่านน้ำไทยย่านน้ำของพม่านะครับเราก็จะ save ตัวเองออกมาที่เป็นหน่วยตมนั่นแหละเนี่ย Republic of the Union of Myanmar ก็คือนี่คือประเทศพม่าแล้วก็จะมีพนักงานเจ้าพี่พี่ตมเข้ามาแล้วเราก็ต้องทำเหมือนกับเป็นทางวีซ่าอ่าไปเดินเล่นไหมไปครับไป
ไป
การตรวจเช็ค ต้องทุกอย่างตามกฎหมาย นักท่องเที่ยวเข้ามาเข้าออกย่านน้ำมันจะคาบเกี่ยวกัน แล้วตรงนี้เนี่ยที่ อยากจะพามาดูก็คือ เหล้าถูกมาก ถูกมากมาก
โอ้ฝากมากได้อยู่นะเนี่ย
นี่ไงเขาจะชอบใช้เอ่อขมิ้น
ท่านท่านเออขมิ้นธนาคาร
ขมิ้นทำให้เป็นสูตรเคล็ดลับเพราะว่าเขาบอกว่าสาวพม่านี่เป็นสาวที่ผิวพรรณดีมาก
ครับ
เอาลองเบียร์พม่าหน่อยได้ไหมคะ เย็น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 มีไหมจ๊ะที่นี่ก็คือมันจะไม่ไม่ไม่มีภาษีถูกไหมจ๊ะ
ภาษีไม่ใช่ไม่มีมีแต่ว่ามัน
ต่ำกว่าอ๋อเจ้ เฮ้ยกินง่ายนะ ห้ามดูใครเดาถูกเปอร์เซ็นต์ได้รางวัล
อันนี้นะ น่าจะ สี่จุดเจ็ด
เดาอะไร
ผมว่าห้า
พี่ว่า สี่จุดห้า
สามจุดห้า
ห้าครับ
เย็ดแม่เอาได้รางวัลพี่ฮาร์ดห้าวินะคืนนี้
<laughs> พี่เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปฉลองตอนกูได้มาลินไง
พูดเป็นเล่น
พอกูได้มาลินป๊าบกูจะฟ้าบฉลอง <laughs> มั่นใจมั่นใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือบอกว่าคนตกปลาเนี่ยเขาจะเป็นลางห้ามพูดเลยได้ปลาก่อน
เออ
กูให้กูให้ อ่าเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
เอาสักยี่สิบขวดก็ได้พี่
เอาสักเอ้ยกูเดี๋ยวพอ
สรุป สรุปพรุ่งนี้กลับไปได้มาลินไอ้เหี้ยหาย
เอาหายโดนกระโดดไปแดก เป็นความเชื่ออะไรวะที่บอกว่านักตกปลาจะไม่ควรพูดก่อนว่าจะได้ปลา
เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ชิวพวกเราได้ยินกันมาตลอดนะครับว่า
มันคืออะไร
อืม
ว่าไตจะบอกว่าอย่าทัก อย่าพูดแล้วเป็นทุกไตทุกคนก็จะซีด
ทุกไตเลยเหรอ มึงมึงเชื่อไหมเรื่องนี้
พอใครพูดกัน ส่วนตัวแต่ก่อนยอมรับว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยภาษาอังกฤษเรียก superstitious ก็คือจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเรื่องอ่าดูหมอดูอะไรเงี้ยไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็หลายครั้งจริงอะที่ทีไรที่ตั้งเป้าจะหาอะไรอะแม่งไม่เจอ
ประมาณหกสิบสี่สิบเลยอ่ะที่จะไม่เจออะไรเลย
เออ
ก็หกสิบสี่กับห้าสิบห้าสิบเดสัตว์มันก็แปลว่าไม่เกี่ยวปะวะ
ไม่เกินเกินกว่าชิวคือเราเราเราจำกัดชนิดเกมที่เราจะตกได้แต่ว่าปลาอะไรจะมากินถ้าเกิดตั้งหน้าตั้งตาหามันแบบวันนี้เราจะมาหาเกาทานเนี่ยโอ้ไม่
ใช่ ไม่เคยเลยไม่เคยได้ตามคาดหวังแบบ
ไม่เคยได้เลย
จริงเหรอ
อืม
นี่กูซื้อแชมเปญรอฉลองมาลินแล้วนะเนี่ยเฮีย ฮะ
ไม่พี่ผมซื้อปลาหวานให้กิน
เฮ้ย
เกี่ยวที่อะไร
ไม่ไหวชิวเราต้องมั่นใจ เราต้องเน้นความขี้โม้
ใช่
ของเราไว้
ไว้ก่อน
เราคิดมึงกลัวอะไรมึงกับไตที่ชัก shake hand กับกูแล้วว่าเราต้องได้
ไอ้แต่ว่าทริปเอาเป็นว่าทริปนี้ผมว่าผมก็มีความมั่นใจมากกว่า ส่วนหนึ่งที่ออสเตรเลียไม่ค่อยมั่นใจไม่ใช่ไงเราซวยไม่ใช่แค่เรื่องตกปลาแต่ว่าที่เรือเสียไงครับจำได้ไหมเราเสียไปวันหนึ่งแล้วสามวันเนี่ยคือเขาบอกว่าไต่คนนั้นเขาบอกว่ามัน
อ่า
minimum คือแบบขั้นต่ำเลยเขาไปกันหากันส่วนใหญ่ก็ต้องเนี่ยห้าถึงเจ็ดวันอย่างน้อยครั้งเนี้ยก็มีเวลาที่จะจะขยี้ที่จะพยายามแก้เกมที่จะพยายามปรับข้อผิดพลาด
อืม อ่า
อันนั้นคือเหมือนกระสุนปืนมีอยู่นัดเดียวอะยิงโป้งพลาดก็คือ game over
มันจะไม่พลาดได้ไงเลยสัตว์เกิดมากูไม่เคยตกเลยอ่ะแล้วก็อยู่ๆบอกดีเจดีเจ strike Strike เหี้ยอะไร เบ็ดแม่งปักอยู่เก้าอี้อะ strike ของกูคือวัดเออ วัดยังไง แม่งไม่สอนเหี้ยอะไรกูเลย คือมันต้องมีคันโยก คันโยกล็อกเอ่อยกเบรกโอ้โห กูจะรู้ไหมกูวิ่งกูวิ่งเข้าห้องไปแล้วอะ
ซึ่งอ่า วัดวัด
กูกลัว
วัด
กูกลัวกูวิ่งเข้าห้องไปแล้ว
วัฒนธรรม
กูหันไปข้างบนเลย Strike where's your dad สายหาพ่อมึงอะตีใหญ่ครับ
พี่เป็นไงครับเชิญหน่อย
เดี๋ยวเรื่องเรื่องมาลินเดี๋ยวเราเก็บไว้เป็น
อ่า
อี พี หลังจากนี้ แต่เรามาคุยกันเรื่องของ
อ่า
อี พี นี้ก่อน พี่ตีใหญ่นี้ก็ถือว่าเป็นไตเรือ เบอร์ top top เป็นเบอร์หนึ่งของย่านน้ำนี้ไหมพี่ เรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้ไหม
ก็พอได้ครับ
จัดจ้านในย่านนี้
แน่
วันนี้พี่ก็อยู่กับนักตกปลาเบอร์หนึ่งของโลก เพิ่งจะชนะการแข่งขันโลกมา
โอ้โหขอแสดงความดีใจด้วย
ใช่
ดูเสียงหัวเราะภูมิใจมากๆ
แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ถ้าเกิดออกมาไล่ล่าหาปลาก็ไม่เคยพลาดเหมือนกันพี่ตีใหญ่
ครับ
เรา shake hand กันแล้วเราได้ปลาใหญ่
ครับ
เอาละพี่เรามา
ไม่เคยพลาดจริงเหรอวะ
แต่วันนี้เราอาจจะดวงไม่ค่อยดีเพราะน้าตั้มมาด้วยน้าตั้มจะตกปลาไม่ค่อยเก่ง
นี่เป็นความ โอ้โห
แต่เดี๋ยววันนี้ว่างๆเดี๋ยวผมสอนน้องเขาให้
โอ
ได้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 
้
เอาเอาอย่างนี้พี่ตีใหญ่ครับเอ่อตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะวิ่งทริปเนี่ยก็จะเป็นเข้าน่านน้ำพม่าบ้างโฉบออกอันดามันบ้างใช่ไหม
ครับครับ
มันก็จะเป็นเส้นคาบเกี่ยว ซึ่งกฎหมายในการตกปลาของทั้งสองประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ใน ย่านน้ำไทยก็จะมีกฎหมายของไทย
ครับ
ในย่านน้ำของพม่าก็จะมีกฎหมายของพม่า
ครับ
ซึ่งตอนนี้พม่าถือว่าเป็นหนึ่งในย่านน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง
ครับ
กฎกติกาเขาเป็นยังไงบ้างพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเราจะได้แบบว่า
ครับ
ทำตามกฎกติกาทั้งหมด แล้วไม่ไม่ข้ามเส้นไปอะไรที่ผิดกฎหมายเลย
อ๋อได้ครับได้ครับก็พม่าเขาก็ตกปลาก็คือปลาใหญ่ๆอย่างเช่นมารีนฉลามอะไรพวกนี้เขาจะให้ปล่อย
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็
เขาจะมีคนดูอยู่บนเรือเลยใช่ไหมพี่
มีฮะมีฮะมีไกด์มาหนึ่งคนฮะ
มีไกด์คือไกด์เนี่ยจะอยู่บนเรือและทุกตัวที่ตกขึ้นได้
ครับ
อ่า
เขาจะขึ้นมาดูเลยว่า ตัวนี้ปล่อยนะ
ครับ
ตัวนี้เก็บได้นะ
อ่า อ่า
ครับครับ ครับเขาดูอยู่ฮะ
อ่า
ก็พวกปลาอื่นๆก็เขาก็ไม่ซีเรียสอะไรนั่นก็ปลาใหญ่ๆอ่ะส่วนมากเขาให้ปล่อย
อ่า
เพราะอะไรเป็นเพราะว่าจะได้เก็บพวก game fish มันๆให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมา แล้วก็สร้างเงินสะพัดรายได้ให้กับ
อ่า
ชุมชนหรือยังไง
ใช่ครับ
อ่าคล้ายๆกับลมปินที่เราไปเนาะ
อ่า คือมีมีเงิน
อ่า
เงินเข้าประเทศพม่าเยอะคือคือการท่องเที่ยวเขา
อืม
อา
บูมของเขาตอนนี้อยู่ครั่บเขานี่อยู่
คือทุกประเทศจะมีวิธีการของเขา
อ่า
นะ
รมเป็นที่เราไปก็ใช้วิธีนี้เลย
อ่าใช่ดีครับดีดีดี
เราเราเราก็อยากจะเก็บปลา game fish ไว้ดี
อ่าใช่เห็นด้วย
ขึ้นมาทีตัวนึงหลายร้อยกิโล
อายุเท่าไหร่เนาะเออ
แดกก็แดกไม่ไหวหรอกเออเอาปลาเก๋ามาสองตัวก็อิ่มกันแล้ว
อ่า
ส่วน วันนี้เราจะถ่ายแนว real time เลย คล้ายๆกับเดินทางไปแล้วก็ถ่ายตามเวลา time time frame จริงๆ คล้ายๆกับแบบพาเที่ยว เหมือนไอโรมาโลนอ่ะ พูดถึงไอโรมาโลนก็เป็นช่องที่ที่พี่ชอบมาก ก็อยากจะ featuring กับน้องมิ้นไอโรมาโลนเหมือนกันนะครับผม
หมายถึงรวม
มึงอย่าขำอย่างนี้ดิเขาก็คิดหมดอ่ะ กูยังไม่คิดเลย ไอ้ฮานี่ขับเขาก็เลย ครับผม ไม่คือ featuring คือการ collab ช่องกัน
โอ
เออ คือ้เราเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
สาบานพี่
อย่าพูดถึงเรื่องสาบานเลย สาบานเฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าการเดินทางไปเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานใช่ไหมพี่
ค่อนข้างนานครับ ก็หมายแรกก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ
โอ้สิบสองชั่วโมง
ครับครบวันเลยฮะ
ตอนนี้ก็คือ กินเหล้าแล้วเดี๋ยวเราก็นอนแล้วก็
ครับ
น่าจะถึงนู่นประมาณสักตีหนึ่งตีสองไหมพี่
ถูกต้องเลย
แล้วก็ตกปลาเลยเหรอ
ตกปลาเลยฮะ ถึงตอนเช้า ตอน
สว่างแล้วก็ย้ายใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วก็ย้ายออกไป
ไปหามาลินเลย
หามารีนเลย
อ่า
งั้นมาอิมมาลินเราเป็น อี พี ต่อไป
ครับ
อันนี้ก็คือบุกหน้าหน้าน้ำพม่ากับเบอร์มาแบงค์
อ่า
อ่า
หลักการวางแผนนะครับ ก็คือเหยื่อที่เราจะใช้ตกมารินเนี่ย เราจะต้องหาภายในคืนนี้
อ๋องั้นเราคืนนี้เราหาเราหาเหยื่อ
ใช่ ใช่
ปลาทูน่า
นะฮะ ครับผมใช่ได้ละ
โอเคโอเคได้งั้นก็ตามนั้นกันแล้วกันงั้นเดี๋ยวเราอ่า
strategy วางไว้ละ
กินเหล้ากินเหล้าก่อนแล้วก็นอนพักผ่อนกะหรี่ที่เตรียมมานี่ซ่อนไว้ที่ไหนพี่
อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอเคได้
ครับ
ตี
กะ
<laughs>
กะหรี่หน่อย
หรี่ปั๊บ
ใช่
ครับผม
ตีกะหรี่ปั๊บหน่อยแล้วแล้วเราก็พักผ่อนแล้ว
อิ่มเลยงานนี้
แล้วตีสองเราก็เอามาตกปลากัน
ครับผม
โอเคโอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงาน
โอ้ยเหนื่อยมาทั้งวันนะครับจิบกับเครื่องดื่มเย็นๆบรรยากาศแบบนี้มันเข้ากันมาก ขอลองคำขอลองคำหนึ่ง
เนี่ย มันด้วยด้วยรสชาติของขนมจีนอ่ะมันจะมีความนั่นอยู่เว้ยแล้วก็เจอน้ำปลามันจะแบบ
เค็มๆนัวๆ
มันจะเออเค็มนวลๆล้วนๆอ่ะ
คือมันไปดอกความเค็มของน้ำปลา
พี่ชอบความเรียบง่ายอ่ะนะ มันไม่ต้องอะไรที่แบบยิ่งใหญ่คือ
อลังการ
เออต้องเป็นอย่างนี้นี่นี่คือนี่คือความที่เราชอบจริงๆอ่ะ
แพง
ขนมจีนกับน้ำปลา ไอ้สัตว์
ไม่เคยเห็นเหรอเพราะว่าเยอะนะ
จริงๆเคยกิน
คนก็กินกันอย่างนี้นะไอ้นี่ก็เคยกิน
เออ
เด็กๆยังอะไรวะโจ๊กใส่ซอสใส่
เออแม็กกี้จบเลย
มิกกี้แล้วก็กิน
ความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะ แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นจริงๆนะ
ว่าคนเราพยายามมากกว่าพี่
ใช่
พยายามจะหนีจุดที่ว่าอะไรมันง่ายๆอ่ะ ตักกับแกงให้พี่
ไม่ต้องไม่ได้ เดี๋ยวอ้วน
ตักหาพี่อยู่ว่ากิน เหมือนขนมอ่ะแต่ไปญี่ปุ่นไม่กินไม่กินเปิดมาพี่หยิบก่อนเลย
ไอ้ขวดนี้ก็สองพันสี่ร้อยแคลเลย
ครับ
โอเค เวลาตีสามครับวันนี้บอก วันนี้เราจะถ่ายกันแบบ real time ถ่ายไปตาม step เวลาที่แท้จริงเลยเดินทางมาประมาณสักประมาณสิบสี่ชั่วโมง นะครับแล้วก็ในคืนนี้เนี่ยเราก็จะหาปลาหลากหลายแต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะหาปลาเหยื่อที่จะมาใช้ตกมาลินในวันรุ่งขึ้น มาลินนี่คือ อี พี หน้าปลา game fish ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราปวดร้าวแล้วก็เจ็บใจกันมาหนักต่อหนักแล้วเมื่อเร็วๆนี้ที่ออสเตรเลียก็ได้ข่าวว่าแถวนี้มันจะมีพวกฝูงปลาโออะไรเงี้ยพี่เชล
อ่า yellow ครับ
ทูน่า yellow นี่มันคือไอ้แจ็คชวนชื่นใช่ไหม
yellow shrimp
อ่ะเหรอ เงียบเลย
คนเพิ่งตื่นครับ ลึกไปครับลึกไปคนเพิ่งตื่น
ได้เวลาแล้วล่ะ
นอน
ตกปลาสิสัตว์ ทีระวังนะ กูยิ่งอยากตกเก๋าถ่านอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ฟ้าสวย ลมดี มึงดูเอาไว้ หาเหยื่อมาลิน เฮ้ย ปลาหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ โอ้
ปลาหรือสาวเดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้ยกด โอ้ยแสก มามา พันสาย ไงล่ะนี่แหละครับอีกหนึ่งเหยื่อโอชา ของมาลินนะครับ เป็นปลาที่เรียกว่า พาวพอพาวนี่เขาสุดยอดมาก
โดนแล้วเชล อ่า
เอ้า ปาน เอ้า River ควาย Killer เว้ยมันอยู่ใต้ไฟใต้น้ำเลยใช่ไหมพี่เป็นไงบ้างพี่อาร์ตความรู้สึก เอามามามา โอ้สวยสวยสายสวย อ่าสุดยอด
ถือว่าไปก็
สนิม X ดีเจภูมิเมนู Virtual Run โปรแกรมปีใหม่ต้อนรับคุณคนใหม่ ไหนๆออกกำลังกายกันแล้ว เราก็อยากให้คุณได้ทานอาหารดีๆ สุขภาพดีแล้วต้องเอาให้สุด พร้อมกับตั้งเป้าหมายวิ่งสู้กับตัวเอง แข่งกับตัวเอง วิ่งสะสมระยะทาง วิ่งที่ไหนวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ เริ่มวิ่ง หก มกราคม ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวิ่งครบระยะทางแล้วก็รับไปเลย เสื้อยืดเท่ๆ และ voucher อาหารคลีนดีเจภูมิเมนู สมัครได้ที่สนิม virtual run dot com
โอ้มันไล่มันไล่มันมันกัดตึ้งตึ้งตึ้งไม่โดดแม่งตามมาคาบ ไอ้เหี้ยหลุด ไอ้เชี่ยแม่งหลุด ถอก ตอนคืนอ่ะเราใช้ไฟเนี่ยลูกปลามันจะมามาเล่นไฟพอลูกปลามาเล่นไฟเนี่ยปลาใหญ่ก็จะมากินลูกปลาลูกปลามาเน้นๆ
แล้วก็เป็นตัวแรกของเรือลำนี้อ่าเปิดประเดิม
ปลาใหญ่มาเน้นๆ อันนี้คือ yellowfin เหรอให้ความรู้นะครับ yellowfin
ครับ yellowfin tuna เป็นปลาทูน่าขนาดกลางถึงใหญ่นะครับก็โตเต็มที่ได้ตัวเป็นร้อยกิโลเหมือนกันถือว่าถ้าคนไทยจะเรียกแยกว่าไอ้อย่างเงี้ยคือทูน่าแต่ว่าปลาโอคือปลาโอความจริงปลาโอคือทูน่าขนาดเล็กนั่นแหละอันนี้ถือว่าไซส์แบบ baby เลยล่ะเอาจริงๆแล้วเอาพี่ฮาร์ดโดนอีกแล้
พี่ฮาร์ดโดน
ว ครับผม
ใช่ดีพี่ผมต้องถอย
โอ้รอบลำครับรอบลำ น้ำก็มาเว้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่ โอ้โห
ปลาที่แบบโดนเบ็ดแล้วจะเป็นคนที่ชอบตกครับ
โอ้โหโอ้แม่สุดยอดนะทูน่า
ตาย
เฮีย
ยังไม่เยอะเลยใช่ไหม
เอา โอ้ย
เอาชอบเนี้ย
โอ้ย อ่ากระแสกระแสยิ่งไม่ค่อยดีอยู่นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย อีสัตว์โอ้ยโอ้โลโซลัวโลโซลัว โอ้เมื่อกี้มัน กัดจังหวะลงด้วยนะเนี่ย ยังไม่ได้ในกอสายเลย
ที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรปล่อยเยอะเฉย
เชี่ย
ไม่ใส่ละ
ปวดหลังเลยเนี่ย โอ้ยปวดหลังเลย ไอ้เหี้ยหลังกู หลังเดาะหลังเดาะหลังเดาะ
ไอ้พี่โอ้ยโอ้ยไม่ใช่
โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตกูแก่แล้วเนี่ยเยอะอยู่ดีมันปะโอ้โห
ตกปลาเจ็ดวันดีเจภูมิตกปลาจริงๆแต่ตกได้สองวันปวดหลังที่เหลือวัน
โอ้โห ปวดหลัง ต้อง Hulkbuster มาใส่แล้วเนี่ย
โอ้ยพี่นี่เราตกปลาเหยื่อนะ
Hulkbuster ใส่เล่นกับปลาโอหน่อยดิ โอ้ยหลังกู เชี่ย
อยากเข้าห้องนอน เนี่ยปลากินโหดไม่โหดอ่ะได้แต่เหงือกออกมา
อีโหดมึงอะปั๊มแรง
ไม่ได้ปั๊มเลยเมื่อกี้
มันมาได้ไงว่าเหงือกเนี่ยกูอยากรู้
มันกลืนครับกลืนเหยื่อเราแล้วผมก็ปั่นปั่น
เหรอ
โทษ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 
ปั่นปั่น แล้วก็หลุดมาเป็นอย่างเงี้ย
เออพูดไปเยอะอยากตกปลา
อาการพี่เป็นไงบ้างครับ
หลังเหลิงกูไปหมดแล้วมันอย่างที่เขาบอกอะเวลาที่แบบยกเลยหนักแล้วมันจะดังแป๊บอะชีวิตนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะนี่เป็นครั้งแรกสี่สิบกว่ามั้งเยอะกันมันมันอยู่มันแป๊บแล้ว
ปกติพี่เยี่ยมมันพี่ก็ไม่หยุดนะครับ
อันนั้นอันนั้นเอวเอวไปก่อน
อ๋อเอาเอวไปก่อน
อันนี้เอ้ย จะไหวไหมเนี่ยพรุ่งนี้ มาลินยักษ์ของเรา โอ้เรียกเรียกว่า ขึ้นมาขึ้นมาทั้งฝูงขึ้นมาทั้งท้องทะเล ผ่านเวลามาสองปีสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นเดิมนะครับ พี่จำได้ว่าหนึ่งในคลิป ที่เริ่มทำแล้วคนดูเยอะที่สุดตอนนั้นใน ไอ จี นะก็คือนี่แหละตกปลาได้ปลาโอขึ้นมาแล้วเราก็เอามา fillet แล้วก็เผา blowtorch โรยเกลือหน่อยคนดูเป็นแสนแล้วนะก็เลยเกิดไอเดียแล้วก็มาตก YouTube ตกปลาใน YouTube อ่ะก็เทปแรกๆสุดเลยก็คือที่ไปชุมพรอ่ะที่แล่ปลาแล้วก็โดนจับจะเข้าคุกเนี่ย
ชำแหละปลา
แต่เราก็มาไกลแล้วนะครับกับรายการโง่ๆของเราจนถึงทุกวันนี้เราก็กลับมาที่จุดเดิมแร่ปลาโอ blowtorch กิน วันนี้ได้ปลาโอมาเยอะพอแล้วนะครับทุกอย่างก็จะถูกถนอมให้เกียรติแล้วเอาไปใช้ที่ไคจิน blowtorch พังครับ ก็ช่างแม่งเดี๋ยวเราเอามา sear บนกระทะหน่อยก็ได้ ก็การ fillet พี่ก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าที่เคยทำง่ายๆอ่ะ ตอนนั้นกูทำไงวะกูทำอย่างงี้มั้ง โอ้โหดูเนื้อเขาดิ โอ้โห
ตึงดีว่ะ
มันตึงแบบตึงมือตึงมือ
ปลาที่เนื้อ firm มาก
ตือมึงมันตือมึง ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเลือดออกเนี่ย
โอ้ยแดงก่ำ
กินไม่ได้เลยนะโอ้นี่ขนาดเลือดออกแล้วยังแดงอยู่เลยอ่ะ อ้าวลองดูนะครับ โปรตีนที่ชั้นดี จากท้องทะเลพม่า
โอเค
อืม
เปรี้ยวๆกรึบๆปะ
ปากก็บอกก้างก้างแล้วเนี่ย
ไม่เปรี้ยวนะ ดีนะ
เอาเลือดออกแม่งจะหมดตัวแล้ว
เป็นไง
อื้อหือ
อร่อย
เดี๋ยวที่ผาย
คือวะ
นึกว่าหือเปรี้ยว
ดีมาก
อืม
ปลาคุณภาพเนื้อผมว่าใช้ได้เลยนะครับ
อร่อยนะ
ระวังวาซาบินะ
ตัวนี้ฝีมือพี่ฮาร์ดอะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ครับ
ง่าย
โอเคครับ
อุ้ยเชี่ย ตกใจ
<laughs> กำลังดื่มด่ำกับรสชาติอยู่
อ่ะที่เหลือเราเรามาลอง sear
อ่า
sear ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อดับกลิ่นปลา
อ่าทำให้หนังกินได้
ลีนทั่วไทยกับดีเจภูมิเมนู ค่าส่ง สามร้อย บาททั่วประเทศ ตลอดเดือนมกราคมนี้ วาซาบินะไหม
ได้เกลือก็มีรสชาติขึ้นมาเลย
อืม
เนื้อ
อืม
อร่อยครับ
เป็นปลาโอที่ดีมาก
ก็มาชิมดูครับ
ดีมากๆ อือ
เนื้อมันนะครับฤดูกาลนี้
โอ้ ของแท้ว่ะ วันนี้เราก็เดินทางแบบ real time อย่างที่บอกนะครับ ไล่กันมาตั้งแต่ช่วงเช้า ตอนตอนนี้ใกล้จะเจ็ดโมงเช้าแล้ว สิ่งที่เราตามล่าในวันนี้เราก็ได้ตามที่ต้องการจริงๆนั่นก็คือฝูงปลาโอ ซึ่งได้มาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ต้องบอกว่าที่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยยังเป็นเพียงแค่เศษหนึ่งส่วนล้านของสิ่งที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะ ท้องทะเลถ้าเกิดดูแลเขาเนี่ยเขาอุดมสมบูรณ์กันมหาศาลจริงๆ หลังจากกิน breakfast เสร็จไตเรือจะขับไปประมาณสักห้าชั่วโมงใช่ไหม
อ่า โดยประมาณ
อี อี พี หน้านี่เราจะมาล้างแค้น สิ่งที่เราพลาดไปในออสเตรเลีย
จัดให้ได้
จัดให้ได้ปลาเหยื่อเย็ดแม่มาเป็นลังอะไม่ได้เนี่ยทีมเลย อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อม อี พี หน้าเราเจอกันอย่างแน่นอนมาลินยักษ์แห่งทะเลพม่า วันนี้ประสบการณ์การตกปลาทะเลเป็นไงบ้างพี่ฮัท
ครั้งแรกใช่ไหมครับการ jigging
โอ้ครั้งแรกครับ สนุกครับ ก็สามสี่ไม้แรกเดือลงไปปุ๊บมันดึงปาดปาดปาดเลยครับ
อ๋ออ้าวแล้วตั้มช่วย wrap up เทปแรกนิดหน่อย
อ่ะครับก็สำหรับทางสิ่งที่พวกเรานำเสนอผ่านคนหัวครัวเสมอนะคือไลฟ์สไตล์การออกมาได้เห็นอะไรแตกต่างอันเนี้ยพอได้ออกมาเนี่ยเราก็ได้เห็นคุณค่าวัตถุดิบมากขึ้นนี่ขนาดเป็นปลาที่หลายคนน่ะมองว่าเป็นปลาเหยื่อนะและสำหรับผมเนี่ยขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอยากที่จะกระแดะพูดนะ
อืม อืม
แต่ว่าผมว่ามัน very underrated ก็คือเหมือนว่าคนมองมันต่ำกว่าคุณค่าที่มันถูกสร้างได้มากเลย ถ้าคุณหาเหรียญที่จะเข้าใจและใช้เขาอย่างที่พี่ภูมิบอกเนี่ยส่วนที่เราไม่ได้ใช้ในวันนี้เนี่ยนี่ขนาดเราแค่เอาเลือดออกแล้วกินเลยเนี่ยก็รสชาติดีผมอยากเห็นมันบ่มอีกนิดนึงก็เดี๋ยวไม่แน่คนหงรถเนี่ยผมทำสักเทปที่อธิบายอีกหลายวันกว่าเราจะขึ้นฝั่งวิธีจะถนอมยังไงอ่าเป็นเทคนิคเล็กๆไม่ว่าจะเป็นดองน้ำส้มสายชูหรือดองน้ำมันที่เรียก confit เนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยเราเห็นคุณค่าเขามากกว่าก็ตกปลาด้วยคันเบ็ดให้ตายอ่ะก็ยังไม่เท่าอวนดำล้อมหนึ่งทีตกทั้งชีวิตนะนะครับเพราะฉะนั้นออกมาเห็นก็คุณอาจจะเห็นคุณค่าแล้วก็ใส่ใจกับวัตถุดิบต่างๆอ่ะได้ได้ได้มากกว่าเดิมอีก
คือเมืองไทยเองก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่พี่เป็นเด็ก หย่อนเบ็ดลงไปนี่คือปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดนะแต่ทุกวันนี้ก็เขาเรียกว่าถดถอยลงมาเยอะแล้วแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยมันสามารถที่จะฮีลตัวเองได้หรือว่าดูแลฟื้นฟูตัวเองได้เพราะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลธรรมชาติสุดท้ายแล้วธรรมชาติมันจะดูแลตัวมันเองและมันจะกลับมาดูแลพวกเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เดี๋ยวหลังจากนี้ลุยกันต่อ อี พี หน้าล่ามาลินยักษ์ ดูเรือได้หรือไม่ได้เจอกันคนหัวครัว see you ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลย รักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับ เครื่องดื่มไร้น้ำตาล ไร้แคลอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในแฟมิลี่มาร์ทแล้วเหมือนกันทั่วประเทศ